หน่อย
สวัสดีครับชามะนาว ม.ราชภัฏอุบลครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยสันติอุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลที่เดิมมีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม ก็มีเพื่อนๆพี่ในค่ายช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุ
25 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65 กิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอปรับดานะ ยังไม่เคยต่อยกันด้วย ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับผม
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายครับ
วันนี้มาเจอปราบดาวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็ไปเรื่อยตามเกมครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไปทีมมวยราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับสมอเพชรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
พลาดแพ้น็อกครับ
พลาดแพ้โดดออกมา วันนั้นเวทเท่าไหร่
132นี่ครับ
132ก็เวทวันนี้นะ แต่วันนี้ต่อยกลางวัน
ครับผม
ได้เปลี่ยนการซ้อมมากลางวันนี่เคยต่อยไหม
ไม่เคยครับ
ยังเลย นี่ครั้งแรกเลย แล้วเปลี่ยนการซ้อมมาไหม
ก็มีซ้อมกลางวัน
แต่ไม่มีปัญหานะ
ครับผม
อย่าง132พี่ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินอยู่
เกินอยู่ปอนด์กว่าครับ
ก็มาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายเอา ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ5 กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ60 กว่าครั้งได้
คนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ครับเป็นกำลังใจชาวมะนาว ม.ราชภัฏอุบลด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับพร้อมแจ้งเกิดแน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกด้วย
ครับผม
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ